ผมถ่ายอยู่ อย่าให้มันเห็นนะพี่
เขามาได้ไงครับมาที่นี่มาได้ไง เออมาเที่ยว
ไกด์เถื่อนเนี่ยจริงๆนั้นไม่ได้มีเฉพาะไกด์เถื่อนที่เป็นชาวอินเดียอย่างเดียว แต่ก็จะมีเกือบทุกประเทศที่มาท่องเที่ยว
มานินเดอร์ซิงดัตเวลชาวอินเดียวัย สามสิบ ปี ถูกตำรวจท่องเที่ยวจับกุม ภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งใกล้กันกับซาฟารีเวิลด์ หลังทำหน้าที่นำเที่ยวให้กับชาวอินเดียด้วยกัน
ผมถ่ายอยู่ อย่าให้มันเห็นนะพี่
ตำรวจเฝ้าติดตามพฤติกรรมตั้งแต่ที่มานินเดอร์เข้าไปซื้อตั๋วเข้าชมซาฟารีพาร์ค กระทั่งทำหน้าที่ขับรถพาเพื่อนร่วมชาติเที่ยว ตำรวจจึงแจ้งข้อหาทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์เป็นคนต่างด้าวทำงาน
ไหน
และประกอบธุรกิจนำเที่ยวโดยไม่ได้รับอนุญาต
ฮะ ไบโอสตา อ๋อแล้วเรารู้เราเรารู้จักเขาได้ไงครับ รู้จักอยู่อินเดีย อยู่อินเดียอ๋อ อินเดียแล้วเราอยู่
เรายังติดตามพฤติกรรมไกด์เถื่อนชาวอินเดียที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหาร รวมถึงท่าเรือแหลมบาลีฮายพัทยาจังหวัดชลบุรี ไกด์เถื่อนชาวอินเดียจะทำหน้าที่คอยดูแลนักท่องเที่ยว หรือทำหน้าที่แทนไกด์คนไทย บางกรุ๊ปทัวร์จะมีไกด์คนไทยทำหน้าที่เป็น sitting guide อีกด้วย
เราสังเกตพฤติกรรมของไกด์เถื่อนชาวอินเดียนะคะที่ทำหน้าที่แทนไกด์ชาวไทยค่ะ ส่วนใหญ่นะคะไกด์เถื่อนอินเดียนั้นมักจะนำเอาหัวหน้าทัวร์หรือว่า leader ทัวร์นี่แหละค่ะมาทำหน้าที่แทนไกด์ชาวไทยนะคะ
ประชาสัมพันธ์ไทยอินเดียนไกด์คลับอธิบายว่าการเข้ามาทำธุรกิจเกี่ยวกับท่องเที่ยวของชาวอินเดียคล้ายกันกับชาวต่างชาติชาติอื่นๆ คือใช้คนไทยเป็นนอมินีในการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัท แล้วใช้คนอินเดียด้วยกัน เป็นทั้งไกด์นำเที่ยว ขายทัวร์ เป็นคนขับรถ จึงทำให้ไกด์คนไทยหลายคนต้องตกงาน
คือไกด์เราในระบบอะที่เข้าระบบที่มีบัตรไกด์ที่ทำงานทุกวันนี้มีหลายคนที่ตกงานมีหลายคนที่ไม่มีงานทำเพราะว่า คนที่เข้ามาทำแทนหน้าที่ไกด์เนี่ย เขาไม่มีบัตรเขาไม่ได้อาจจะไม่มีบัตรประชาชนด้วยซ้ำเพราะเขาไม่ใช่เป็นคนไทย แต่ว่าเขาสามารถเข้ามา ภาคในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆโดยที่มีไกด์คนไทยเนี่ยแหละเป็นนอมินี พวกนี้เขาก็จะมาทำเป็นระบบก็คือทำแทนไกด์เลยพาลูกค้ากลุ่มเนี้ยเที่ยวอาจจะเป็น เอฟ ไอ ที คือกลุ่มเล็ก ไม่ใช่ขึ้นบัสน้อยกว่าสิบคนหรือว่าเป็นรถบัสแขกยี่สิบ สามสิบ สี่สิบคนแขกเป็นร้อยกว่าคนก็มีซึ่ง ในเมื่อเขาเข้ามาแบบนี้ไกด์ไทยที่มีบัตรที่เรียนมาที่สอบมาที่ต้องต่อสู้ยากลำบากมาในช่วงโควิด ตกงานโอ้โหต้องไปเป็นแม่คงแม่ค้าทุกอย่าง พอณวันที่ทุกอย่างมันกำลังจะกลับมาดีละ มันก็คนแบบนี้ก็เข้ามาในในระบบอีกที่แบบทำให้ระบบมันเสื่อมโทรมแล้วก็ มันทำให้ไกด์คนไทยไม่มีงานทำอันนี้เราไม่โทษใครนะ แต่เราโทษคนของเรานี่แหละถ้าคนไทยของเราอ่ะไม่ไม่ช่วยเป็นนอมินีไม่ช่วยจดทะเบียน ในนามบริษัทคือ บริษัททัวร์พวกนี้ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้อ่ะก็เขาไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรมากมายเพราะว่า ยืมบริษัทอื่นมาทำ แล้วก็ไม่ต้องเสียภาษีอะไรคือมีแต่ได้กับได้ค่ะราคาขายที่เราเคยขายกันสมมติเช่น ราคาสุทธิเท่านี้เราขายเท่านี้เพราะว่าเราต้องแบ่งให้หัวหน้าทัวร์ที่เขาพากรุ๊ปมาเราต้องแบ่งให้ออฟฟิศ เพราะเดี๋ยวนี้เขาขายตัดราคากันเยอะหนึ่งดอลลาร์เขาก็ไปกันละ ลูกค้าเนาะ บางทีบริษัทก็อยากได้ลูกค้า เราก็จำเป็นจะต้องแชร์ไอ้ profit ตรงเนี้ยให้ออฟฟิศให้หัวหน้าทัวร์ แต่สำหรับพวกเนี้ยพวก ผีหรือเถื่อนอะไรก็แล้วแต่เขาไม่ต้องแชร์ให้ใครอ่ะเขาก็เข้ากระเป๋าเขาเต็มๆ เขาก็มีแต่ได้กับได้อะค่ะ
สอดคล้องกับข้อมูลของตำรวจท่องเที่ยวที่ระบุว่านักท่องเที่ยวชาวอินเดียเมื่อเข้ามาท่องเที่ยวและอยู่อาศัยเป็นเวลานานมักจะผันตัวเข้ามาทำทัวร์แทนทั้งทำหน้าที่เป็นไกด์นำเที่ยวขับรถและขายแพ็กเกจทัวร์ด้วยตัวเอง
ในส่วนของ อินเดียที่มาเนี่ย ถือว่ามีเป็นจำนวนมากนะครับ คนที่มาก็อยากจะมาต่อยอดมาอะไรในการทำธุรกิจตอนแรกเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะมาเป็นนักท่องเที่ยวนะครับในกลุ่มกลุ่มทัวร์ซึ่งเราเห็นอยู่แล้วว่าที่ผ่านมาก่อนโควิดก็ดีนะครับเอ่อทัวร์อินเดียเนี่ยก็จะมีจะมาเป็นคันรถคันรถเลยนะฮะ เอ่อนักท่องเที่ยวเนี่ยมาแล้วเนี่ยก็บางคนบางท่านบางคนก็จะกลับเปลี่ยนเป็นเอ่อผู้กระทำความผิดเสร็จแล้วเขาก็ตั้งตนเป็นผู้ประกอบการซะเองซึ่งเป็นผู้ประกอบการเถื่อนนะครับก็เหมือนกับธุรกิจทั่วไปครับจะมีการเอ่อ present นะครับการขายเช่นมีนามบัตรมีออนไลน์มีอะไรต่ออะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็ ถึงเวลาก็ดึงดึงนักท่องเที่ยวที่เป็นชาติตัวเองมาในการติดต่อมาอยู่แล้ว พอมาถึงปุ๊บเนี่ยก็จะไปรับนะครับติดต่อกันว่าไปรับที่ไหนลงสนามบินอะไรตรงอะไรที่ไหนแล้วก็ไปนะครับแล้วก็ตัวเองก็เป็นคนทำทุกอย่าง เป็นไกด์เองด้วยนะครับแล้วก็ประกอบธุรกิจนำเที่ยวเองด้วยก็คือตั้งขึ้นมาเองเถื่อนแล้วก็เป็นไกด์เถื่อนเองด้วยแล้วก็พาไปต่างๆนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยทางกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ เอ่อเราได้มีการสืบสวนหาข่าวมาโดยตลอดนะครับที่ผ่านมาเนี่ยผมในฐานะโฆษกด้วยแล้วก็รับผิดชอบด้านการสืบสวนจับกุมด้วยนะครับก็ได้มีการสั่งการตลอดเวลาว่าเอ่อหลายๆชาติที่เข้ามาทำเป็นทัวร์เถื่อนไกด์เถื่อนเนี่ย เราจะมีการปล่อยแถวระดมทั่วประเทศพร้อมกันนะครับทางออนไลน์ การจับกุมเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกสถิติตอนหลังว่ามันเยอะมากนะครับ
การมีไกด์เถื่อนชาวอินเดียเข้ามาทำหน้าที่แทนไกด์ไทย ที่ปรึกษาการแสวงหาโอกาสและเชื่อมโยงการค้าการลงทุนสาธารณรัฐอินเดียมองว่าอาจเป็นเพราะไกด์ไทยบางคนสื่อสารภาษาอินเดียที่มักใช้ภาษาฮินดีหรืออีกหลายๆภาษามากถึง ยี่สิบ ภาษาได้ไม่เข้าใจกับคนชาติเดียวกัน
จริงๆแล้วปัญหานี้ได้ถูกพูดคุยกันในในกลุ่มนักธุรกิจชาวอินเดียและตัวแทนของสถานทูตด้วยนะครับไกด์เถื่อนเนี่ยจริงๆนั้นไม่ได้มีเฉพาะไกด์เถื่อนที่เป็นชาวอินเดียอย่างเดียวแต่ก็จะมีเกือบทุกประเทศที่มาท่องเที่ยวแม้มันจะถูกมองว่าเป็นการแย่งงานของคนไทยก็ช่างเนี่ย ก็แล้วแต่เนี่ย ผมคิดว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าการสื่อสาร ที่ไกด์ไทยเนี่ยยังไม่สามารถที่จะสื่อสาร กับ กับทัวร์อินเดียได้อย่าง ชัดเจน ประเทศอินเดียเนี่ยมีหลากหลายศาสนาและมีหลากหลายภาษามากๆนะครับหลักๆก็มีมากกว่า ยี่สิบ ภาษาที่เป็นหลักๆของประเทศอินเดีย ประเทศเราเนี่ยยังไม่มีไกด์ที่จะรองรับตรงนี้ นี่อาจจะเป็นเหตุผลเป็นหนึ่งในหลายๆเหตุผลที่มีไกด์เถื่อนเกิดขึ้น จริงๆผมมีข้อเสนอแนะว่าถ้าเกิดมันจะต้องเป็นอย่างนี้เนี่ย เราเราเป็นประเทศที่เราเป็นประเทศที่เราต้องการนักท่องเที่ยวเราเป็นประเทศที่เราอยากให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยมาเที่ยวประเทศเราเราตั้งเป้า สี่สิบ ล้าน ห้าสิบ ล้านหรือแม้กระทั่งร้อยล้านเนี่ย เราจำเป็นต้องมีความยืดหยุ่นในเรื่องนี้สูงขึ้น นะครับ
นอกเหนือจากการเข้ามาทำธุรกิจทัวร์แล้ว ชาวอินเดียยังลงทุนในธุรกิจกลุ่มสถานบันเทิงมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ รองลงมาเป็นการลงทุนธุรกิจโรงแรมอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีการของชาวต่างชาติกลุ่มนี้จะเข้าเทคโอเวอร์โรงแรมระดับ สาม ดาว ขนาดตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ห้องขึ้นไป ส่วนใหญ่จะไม่ลงทุนก่อสร้างเองตั้งแต่เริ่มต้น เพราะรู้ว่าเมืองไทยมีเรื่องการขอใบอนุญาตต่างๆหลายขั้นตอน โรงแรมเหล่านี้ก็เพื่อรองรับลูกค้าคนอินเดียที่เข้ามาท่องเที่ยวในพัทยา โดยเฉพาะพัทยาสายสาม พัทยากลาง และพัทยาใต้ ที่เหลือเป็นการลงทุนธุรกิจร้านอาหาร ร้านนวด เม็ดเงินลงทุนของคนอินเดียมากถึงหลักสิบล้านถึงหนึ่งร้อยล้านบาท และเกือบทั้งหมดจะใช้คนไทยเป็นนอมินี เหตุผลที่คนอินเดียชอบมาลงทุนที่นี่ เพราะว่ามีอิสระเสรี และไม่แออัดเหมือนกับประเทศอินเดีย
เดิมเนี่ยต้องเรียนว่าเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย เราก็จะใช้วิธีการดำเนินคดีกับบริษัทนอมินีต่างชาติ เป็นรายบริษัท ซึ่งการแก้ปัญหาแบบนี้มันก็ทำให้ ไม่สามารถจะปราบปรามได้อย่างจริงจัง นะครับ ดี เอส ไอ เองเนี่ยเราก็เลย ปรับแนวทางวิธีการแก้ปัญหาเรื่องนี้ใหม่ โดย วิเคราะห์ถึงสาเหตุปัญหาบริษัทนอมินีต่างชาติเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าไม่มีสำนักงานกฎหมาย นะครับ ที่เป็นคนของคนไทย ในการที่จะให้บริการในการรับจดทะเบียน ให้กับบุคคลต่างด้าวนะครับให้มีบริษัทอยู่ในประเทศไทย โดยใช้คนไทยเนี่ยมาเป็นกรรมการ
ตัวจริงสนามข่าวลงพื้นที่สำรวจถนนคนเดิน วอล์คกิ้งสตรีท ถนนที่ไม่เคยหลับไหล เราพบคลับหรูสไตล์อินเดียขนาดใหญ่ใน วอล์คกิ้งสตรีท มากถึง หกถึงเจ็ด แห่ง ซึ่งเต็มไปด้วยพนักงานชาวอินเดีย คอยทำหน้าที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวชาติเดียวกัน หรือแม้กระทั่งร้านอาหารสไตล์อินเดียก็เต็มไปด้วยพนักงานชาวอินเดียทั้งสิ้น นี่จึงน่าตั้งคำถามว่าคนกลุ่มนี้ขอใบอนุญาตทำงานแล้วหรือไม่ เป็นที่ทราบกันดีของคนในพื้นที่พัทยาที่พบว่ามีกลุ่มทุนอินเดียเข้ามาร่วมหุ้นกับนักธุรกิจท้องถิ่นของไทย เบื้องหลังของบุคคลที่เชื่อว่าน่าจะเป็นนอมินีถือหุ้นแทน เป็นขาใหญ่ธุรกิจอาบอบนวด ส่วนอีกคนมีความสนิทสนมกับบ้านใหญ่ ชื่อย่อว่าเสี่ยออ่าง และเสี่ยสอเสือ ซึ่งเป็นเครือข่ายเดียวกัน แบ่งสายกันทำธุรกิจ อย่างเสี่ยออ่าง จะเน้นไปที่คนจีน ส่วนเสี่ยสอเสือ จะเน้นไปที่คนอินเดีย คอยปูทางให้ชาวอินเดียเข้ามาลงทุนในพัทยาได้อย่างสะดวก อธิบดี ดี เอส ไอ เปิดเผยว่านอกเหนือจากการเข้ามาลงทุนของชาวอินเดียที่เชื่อว่าน่าจะใช้นอมินีคนไทยถือหุ้นแทนแล้ว ชาวอินเดียบางคนยังตั้งตัวเป็นมาเฟีย มีพฤติกรรมเรียกค่าคุ้มครองเพื่อนร่วมชาติอีกด้วย
ของอินเดียเนี่ยค่อนข้างที่จะมี ลักษณะที่เป็นการเรียกค่าคุ้มครอง นะครับคนที่มาอยู่เก่า ก็จะมี อำนาจบารมีสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับมีพรรคพวกมีกำลังพล และประการสำคัญคือรู้จักฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐก็จะตั้งตัวเป็นเป็นพี่ใหญ่เป็นขาใหญ่แล้วกลุ่มนักธุรกิจอินเดียที่มาในช่วงหลังๆเนี่ยก็จะต้อง ถูกเรียกค่าคุ้มครองก็เป็นบริการที่คนที่มาอยู่เดิมที่เป็นขาใหญ่เนี่ยนะครับให้การดูแลในการประสานหน่วยงานต่างๆหรือในการเคลียร์เรื่องต่างๆหากว่ามีกรณีที่มีความขัดแย้งกันภายในกลุ่มหรือภายนอกกลุ่ม ยกตัวอย่างเช่นในพื้นที่ พัทยา ในห้วง หกเจ็ด เดือนที่ผ่านมาก็มีกรณีที่ มีการทำลายร่างกาย นะครับโดยกลุ่มชาวอินเดีย
ต่างจากมุมมองของนายกสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยาและรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวที่มองว่าการเข้ามาของชาวอินเดียไม่ถึงกับตั้งตัวเป็นมาเฟียหรือผู้มีอิทธิพลแต่วัฒนธรรมของคนชาตินี้มักชอบข่มกันเองหรือที่เรียกกันว่าเกทับกันมากกว่า
จากเท่าที่ทราบมาหรือที่สัมผัสกับนักธุรกิจชาวอินเดียนะครับหนึ่งคือลักษณะของเขาคือชอบที่จะโอ้อวด นะครับชอบที่จะรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อจะไปสามารถอ้างอิงได้ว่ารู้จักคนนั้นรู้จักคนนี้นะครับเพื่อจะมามีผลประโยชน์กับธุรกิจตัวเองเพื่อให้ง่ายต่อการทำธุรกิจนะครับแล้วก็แข่งกันเองนะครับแล้วก็อาจจะทะเลาะกันเองในกลุ่มแต่ถ้าเกิดจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ผู้ลงทุนไทยหรือนักท่องเที่ยวไทยหรือคนไทยเนี่ยคงไม่มีนะครับแล้วก็อาจจะเป็นถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาอาจจะทำตัวลุ่มล่ามบ้างนะครับเขาก็จะสามารถ เอ่อถ้ามีคดีความก็แจ้งความแจ้งตำรวจก็สามารถจัดการได้ นะครับ แต่ถ้าเกิดจะเป็นถึงขนาดเข้ามาเป็นตั้งมาเฟียคือจริงๆแล้วยังไม่มีข่าวเรื่องนั้นนะครับแต่ก็ถามว่าเข้ามาเพื่อจะแบบทะเลาะกันเองไหมมีข่าวเรื่องนักท่องเที่ยวทะเลาะกันกลุ่มนักท่องเที่ยวทะเลาะกันเนี่ยมีเป็นประจำนะครับ
นายกสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยายังบอกว่าชาวอินเดียถือเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวในเมืองพัทยามากเป็นอันดับหนึ่งแซงหน้าชาวจีนกับชาวรัสเซียแล้วแน่นอนว่าย่อมมีทั้งที่ทำธุรกิจแบบผิดกฎหมายและถูกกฎหมายแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นผลดีของการท่องเที่ยวคือลักษณะการทำธุรกิจของพวกเขามักเข้ามาทำธุรกิจแบบระยะยาวด้วยเม็ดเงินก้อนโต
จริงๆแล้วตลาดหลักของเมืองพัทยาคือเป็นอินเดียนะครับแล้วก็จีนแล้วก็รัสเซียนะครับรัสเซียเนี่ยจะเข้าหน้าไฮเดือนนี้แหละครับหนึ่งพฤศจิกาแล้วก็ไปถึงประมาณ ปลายกุมภานะครับแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นนักท่องเที่ยวชาวอินเดียละ นะครับแต่อินเดียนี่เข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับหมายถึงว่าช่วงปริมาณนักท่องเที่ยวนะครับ ถ้าจุดดึงดูดของชาวอินเดียผมเชื่อว่าเป็นเกี่ยวกับ nightlife นะครับแล้วก็สถานบันเทิงนะครับในเมืองพัทยาแล้วก็ เมืองพัทยาเนี่ยมีสถานท่องเที่ยวสำหรับครอบครัวที่ครบนะครับ นะครับเข้ามาก็มีครบมีสถานท่องเที่ยว man-made มีชายหาดนะครับซึ่งค่อนข้างจะครบมีคนอินเดียชอบเอ่อบางคนก็จะมีอาหารอินเดียก็มีครบจะเห็นว่าร้านอาหารอินเดียในเมืองพัทยาค่อนข้างจะเยอะแล้วก็เปิดมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ศูนย์การค้าก็ครบนะครับ คนอินเดียก็จะง่ายๆเหมือนคนไทยนะครับเที่ยวนะครับใช้ชีวิตในเวลาค่ำคืนนะครับช้อปปิ้งนะครับแล้วก็กินอาหารที่เป็นของชนชาติเขานะครับผม
อยากจะให้เห็นโอกาสและศักยภาพที่จะดึงชาวอินเดียมาเที่ยวประเทศไทย ซึ่งเราจะจำเป็นที่จะต้องอำนวยความสะดวกใน
ความได้เปรียบของการเข้ามาลงทุนของชาวอินเดีย
หลายๆมิติให้กับชาวอินเดีย
ที่ปรึกษาการแสวงหาโอกาสและเชื่อมโยงการค้าการลงทุนสาธารณรัฐอินเดียมองว่ารัฐบาลควรดำเนินการจัดการปัญหาต่างๆที่ซุกไว้ใต้พรมเพื่อให้เม็ดเงินเข้าประเทศอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนื่องจากชาวอินเดียสมัยใหม่มีกำลังซื้อมหาศาลและพร้อมที่จะลงทุนในไทยเนื่องจากเศรษฐกิจของอินเดียเติบโตมากกว่าไทยถึงแปดเท่า
จริงๆแล้วอินเดียเนี่ยมีปาฏิหาริย์ทางเศรษฐกิจในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ที่ที่จะรู้แล้วก็ทราบถึงขนาดจริงๆของเศรษฐกิจอินเดีย ปัจจุบันเนี่ย เศรษฐกิจอินเดียมีมูลค่า จี ดี พี ถึง สามจุดห้า ล้านล้านเหรียญ นั่นคือโดยประมาณนะ ผมคูณแบบเร็วๆ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านล้านบาท มากกว่า จี ดี พี ประเทศไทยถึง แปด เท่า
พฤติกรรมการท่องเที่ยวของอินเดียเองก็ยังแตกต่างจากคนชาติอื่นๆ เพราะชาวอินเดียพูดได้หลายภาษา มักหาข้อมูลก่อนการเดินทาง ชอบการท่องเที่ยวแบบเป็นส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นแบบกรุ๊ปหรือแบบ เอฟ ไอ ที นี่จึงทำให้คนไทยมั่นใจได้ว่าทัวร์ศูนย์เหรียญจะไม่มีวันเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวชาวอินเดียอย่างแน่นอน ซึ่งที่ปรึกษาการแสวงหาโอกาสเชื่อมโยงการค้าการลงทุนจึงตั้งเป้าหมายว่าจะกระตุ้นชาวอินเดียให้เข้ามาเที่ยวไทยปีละหนึ่งร้อยล้านคนดังนั้นรัฐบาลก็ควรที่จะผลักดันและส่งเสริมการรองรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ ทั้งการจัดการด้านการบินให้สามารถบินตรงมาถึงไทยได้ จัดการด้านอาหาร สาธารณูปโภคต่างๆ ให้เหมาะสมกับนักท่องเที่ยวชาวภารตะกลุ่มนี้ ธนากรชุมทองถ่ายภาพ ชนทิชารอดกันภัยตัวจริงสนามข่าว รายงาน